สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้อัปเดตการทำงานของกลุ่มแม่ๆในเรื่องของการจัดเตรียมเวที เอ่อเพื่อต้อนรับ น้องๆจากโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมที่จะเข้ามา เอ่อเข้าค่ายเป็นอบรมเครือข่ายเยาวชนของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับ ตอนนี้หมู่แม่ๆก็จัดฮือ ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวเหลือจากต่อจากนี้ผมก็จะเอ่อมาจัดต่อครับ เหลือแหมบักกี่มุมแล้วครับตอนนี้ครับ อ่าอันนี้ก็เป็นการจัด พื้นที่ตรงเวทีนะครับ อ่าแล้วก็กิจกรรมแหมฟังหนึ่งครับเมื่อกี้ผมซูมไปพอ จะเป็นกิจกรรมการเตรียมที่พักให้กับน้องๆนะฮะ จำนวน ที่จะมาสิบ ยี่สิบคนครับแล้วก็ในวันนั้นนี่ก็จะมีหมู่แม่ๆมาร่วมกิจกรรมรอบของไฟตัวส่วนแม่คืนนี่แม่ๆอาจจะไม่ได้นอนด้วยละออนนะให้ละออนนอนพักซึ่งเขาเตรียมเต้นไว้นะฮะซึ่ง หัวหน้าวราริศชัยสารกับ เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าก็ได้เอาเต้นมาลองตั้งดูเพื่อวางพื้นที่นะครับ เตรียมไปก่อนสวัสดีครับพี่เสมครับนี่ยังอย่างครับนี่มานี่
กางเต็นท์ เตรียมไว้ครับ
เตรียมไว้นะครับเช็คอุปกรณ์นะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่ก็พี่เสมก็ติดไฟสปอตไลท์ให้ตัวนะครับต้องขอขอบคุณด้วยครับนี่ มือใหม่กันหมดนะครับแต่ไม่แบบตั้งใจทำนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันศุกร์วันเสาร์นี่ กิจกรรมของหมู่เฮาจะเป็นจะไดเพราะว่าผมจะเก็บบรรยากาศการทำกิจกรรม ทั้งสองวันมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันตัวแล้วก็เป็นการเปิดตัวลานกางเต็นท์ของเฮาตัวนะครับนี่ครับเดี๋ยวมาสอบถามความพร้อมหัวหน้ากันหน่อยครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีครับ
หนาวนี่ที่หนองเล็งซ้ายเฮาเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วครับผม
เอ่อความตั้งใจนี่เกินร้อยครับแต่ในลักษณะของการเอ่อบริการก็คงจะตามสภาพไปก่อนครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ปีนี้เป็นปีแรกครับทุกอย่างมัน มันก็อาจจะบ่บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าทางทีมงานของหมู่เฮาเนี่ยก็
ครับ
มีความตั้งใจครับที่จะทำเอ่อ ให้ท่านที่อยากสัมผัสกับบรรยากาศโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับเอ่อวันที่หนึ่งถึงวันที่หกเนี่ยครับอากาศมันจะกำลังจะหนาวเย็นพอดีนะครับท่านถ้าท่านอยากมาสัมผัสบรรยากาศเอ่ออยากมาพักนะครับเปลี่ยนบรรยากาศในการพักผ่อนเอ่อสงบเรียบง่ายสไตล์แคมปิ้งนะครับเรา
ครับ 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 ครับ
กำลังพยายามที่จะเอ่อเซตระบบนะครับเพื่อที่จะให้ท่านได้มาสัมผัสกับบรรยากาศเราก็เลยในวันเอ่อศุกร์เสาร์นี้นะครับเราจะเตรียมนะครับเรากำลังจะ เอ่อสร้างเอ่อเครือข่ายนะครับที่เป็นที่เป็นเยาวชนนะครับเนาะที่เป็นเยาวชนเพื่อที่เอ่อจะได้มาร่วมกับทางทีมงานของเขตห้ามล่าร่วมกับทาง เอ่อวิสาหกิจชุมชนของเอ่อกลุ่มแม่ๆของหมู่บ้านนะครับที่ ที่เขาจะได้ประสานพลังกันเพราะว่าลำพังของเขตห้ามล่าเองก็ ก็คงจะเอ่อบ่สามารถที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยครับอาศัยบ่ว่าจะเป็นกลุ่มองค์กรชุมชนหรือว่ากลุ่มของเอ่อเด็กๆนักเรียนนักศึกษาซึ่งเอ่อก็น่าจะ เอ่อ ที่เราวางแผนไว้ก็เพื่อที่จะให้น้องๆเหล่านี้นะครับได้ได้มารับรู้ถึงการทำงานของเขตห้ามล่าถึงเป้าประสงค์ของการทำงานของเขตห้ามล่าและก็เอาสิ่งเหล่านี้ครับไปสื่อสารให้กับคนในชุมชนได้รับรู้ครับ
ครับอ่าขอบคุณหัวหน้าครับแล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดบริการถ้าใครอยากจะมานอนก็ติดต่อได้มั้งครับ
ครับผม walk in เข้ามาโดยเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
อ่า ครับ
แต่ถ้าวันปกติเราก็ยังบ่ เราเอ่อกะเอ่อยังบ่สามารถที่จะให้บริการเต็มที่แต่ว่าถ้าท่านแวะเข้ามาแล้วก็เอ่อนึกขึ้นได้ว่าอ่าที่ตรงนี้มีลานกางเต็นท์ท่านมีเต็นท์ท่านไอ้มีหยังเข้ามาก็เข้ามาติดต่อประสานงานที่สำนักงานได้ครับ
ครับผมขอบคุณหัวหน้าครับผมที่ให้ข้อมูลครับผมอ่าและนี่ครับเป็น ข้อมูลเบื้องต้นครับและมีแหมหลายๆอย่างที่เฮายังอุบไว้อยู่นะฮะเฮาบ่อยากเปิดเผยซะทีเดียวนะฮะส่วนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะฮะก็ทีมงานตั้งใจเต็มที่ครับแล้วก็ในเรื่องของราคานะครับในการเจ้าเต้นนี่ก็เริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยขึ้นครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อยอย่างอื่นเดี๋ยวเขาจะมีการเซตระบบไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ อย่างที่บอกครับว่าเขาเป็นมือใหม่กันหมดนะฮะเรื่องของเจ้าหน้าที่ในเรื่องของทีมงานในเรื่องของอุปกรณ์ ระบบต่างๆเขาจะพยายามปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆพร้อมๆกันแต่รับรองว่าทุกท่านทุกท่านมาจะต้องประทับใจแน่นอนครับแล้วก็สไตล์ของการ มาพักที่นี่นะฮะเน้นในความ เงียบสงบแล้วก็เป็น สไตล์ง่ายๆกันเองกันเองสไตล์แคมปิ้งเลยครับผมเดี๋ยวสโลแกนเขาจะมาแจ้งให้ทราบกันแหมกำเพราะว่าตอนนี้เขาพยายามจะทำสโลแกนของ ลานกางเต็นท์ของเขาให้โดนใจนักท่องเที่ยวนักที่สุดแล้วก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น character ของที่นี่โดยเฉพาะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ถ้าได้ข้อสรุปจะได้แล้วเดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการแหมกัมนะเพราะว่าตอนนี้นี่ บอกตามตรงเลยครับว่า หลายอย่างหลาย หลายด้านเขายังเขายังบ่มีประสบการณ์และยังบ่พร้อมแต่ใดแต่ตั้งใจตามเต็มที่ครับผมอ่าเราจะได้เดี๋ยวเขามาอัปเดตกันต่อที่หลังนะครับว่า โครงการ ลานกางเต็นท์ของเขาจะเป็นจะได้แล้วก็กิจกรรมหมู่น้องๆโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมที่จะเข้ามาร่วมเป็น เยาวชนเครือข่ายกับเขาจะเป็นจะได้ก็ อย่าลืมติดตามใน G.Folk Sport on Tour ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ